เอาให้จบไม่งั้นก็ ปัญหาก็จะเกิดขึ้นเรื่อยๆ ข้างนอกก็มีนะครับข้างนอก ก็จะต้องทาเหมือนกัน โอเคครับ จัดการให้เขา เรียบร้อยไปเลย เนื่องจากว่า ยางยางที่กันรั่วกันซึมเนี่ยมัน มันละลายหมดแล้วเวลาฝนตกก็จะ เปลี่ยนน็อตให้หมด ทีมงานนะครับทีมงานมา หน่วย support มา นี่ครับ จะได้หายห่วงหมดห่วง จัดการให้เขา เรียบร้อยไปเลย สิบถังถังหนึ่งก็ประมาณ ถังสี่พันนะครับถังหนึ่งกันรั่วกันซึมตัวนี้ สวยงาม เนื่องจากว่า ยางยางที่กันรั่วกันซึมเนี่ยมัน มันละลายหมดแล้วเวลาฝนตกก็จะ เปลี่ยนน็อตให้หมด มาดูวิวข้างนอกไปด้วยอันนี้เป็นดาดฟ้า วิวข้างนอก ข้างล่างนะครับ ไม่งั้นก็จะไม่จบ รั่วซึมลงข้างล่างตลอด นี่ครับ ทาไปก็หายห่วงเลย กบ รอยร้าวพวกนี้ที่น้ำซึมเข้าไปเนี่ยเห็นไหม สิบถังถังหนึ่งก็ประมาณ ถังสี่พันนะครับถังหนึ่งกันรั่วกันซึมตัวนี้ นะครับ ข้างบน ไม่งั้นก็จะไม่จบ รั่วซึมลงข้างล่างตลอด มาดูวิวข้างนอกไปด้วยอันนี้เป็นดาดฟ้า วิวข้างนอก ข้างล่างนะครับ สิบถังถังหนึ่งก็ประมาณ ถังสี่พันนะครับถังหนึ่งกันรั่วกันซึมตัวนี้ ทาไปก็หายห่วงเลย กบ รอยร้าวพวกนี้ที่น้ำซึมเข้าไปเนี่ยเห็นไหม นี่ครับหลังจาก ได้รับผลกระทบจาก การรั่วซึม นี่กบกบให้มิดเลย เพราะเขาทาไปแล้วมันจะ รอยพวกนี้จะหายไปเลย มาดูวิวข้างนอกไปด้วยอันนี้เป็นดาดฟ้า วิวข้างนอก ข้างล่างนะครับ นี่นะครับ รอยเหล่านี้ก็จะหายไป ทา หนาๆหลายๆรอบ นี่นะครับ ไม่งั้นก็จะไม่จบ รั่วซึมลงข้างล่างตลอด ก็ลงกันรั่วกันซึมเลยให้ทั่ว พื้นที่เลยนะครับ ประมาณสิบถังนะครับ กันรั่วกันซึม ข้างนอกก็มีนะครับข้างนอก ก็จะต้องทาเหมือนกัน โอเคครับ นี่นะครับ นี่กบกบให้มิดเลย เพราะเขาทาไปแล้วมันจะ รอยพวกนี้จะหายไปเลย นี่ครับ จะได้หายห่วงหมดห่วง นี่กบกบให้มิดเลย เพราะเขาทาไปแล้วมันจะ รอยพวกนี้จะหายไปเลย นี่นะครับ เนื่องจากว่า ยางยางที่กันรั่วกันซึมเนี่ยมัน มันละลายหมดแล้วเวลาฝนตกก็จะ เปลี่ยนน็อตให้หมด นี่ครับหลังจาก ได้รับผลกระทบจาก การรั่วซึม ทีมงานนะครับทีมงานมา หน่วย support มา นี่ครับ จะได้หายห่วงหมดห่วง นี่ครับ นะครับ ข้างบน ดาดฟ้าก็ ดูไปข้างล่างก็จะสวยนะครับ สวยงาม อันนี้มองไปข้างล่าง ทีมงานนะครับทีมงานมา หน่วย support มา อืมนี่ครับทาไปก็จะมิดเลย นะครับ ข้างบน นี่ครับ เนื่องจากว่า ยางยางที่กันรั่วกันซึมเนี่ยมัน มันละลายหมดแล้วเวลาฝนตกก็จะ เปลี่ยนน็อตให้หมด นี่ครับหลังจาก ได้รับผลกระทบจาก การรั่วซึม ดาดฟ้าก็ ดูไปข้างล่างก็จะสวยนะครับ สวยงาม อันนี้มองไปข้างล่าง เอาให้จบไม่งั้นก็ ปัญหาก็จะเกิดขึ้นเรื่อยๆ ขอบคุณสำหรับการรับชม ทุกท่านครับ สวยงาม มาดูวิวข้างนอกไปด้วยอันนี้เป็นดาดฟ้า วิวข้างนอก ข้างล่างนะครับ นะครับ ข้างบน นี่ครับ จะได้หายห่วงหมดห่วง นี่ครับ ก็จะรั่วนะครับข้างบนก็ ก็จะเปลี่ยนน็อตหมด หลังคาจะเปลี่ยนน็อตหมดครับน็อต น็อตแบบนี้ นี่นะครับ ข้างนอกก็มีนะครับข้างนอก ก็จะต้องทาเหมือนกัน โอเคครับ นี่ครับ ข้างนอกก็มีนะครับข้างนอก ก็จะต้องทาเหมือนกัน โอเคครับ เอาให้จบไม่งั้นก็ ปัญหาก็จะเกิดขึ้นเรื่อยๆ จัดการให้เขา เรียบร้อยไปเลย ก็ลงกันรั่วกันซึมเลยให้ทั่ว พื้นที่เลยนะครับ ประมาณสิบถังนะครับ กันรั่วกันซึม ขอบคุณสำหรับการรับชม ทุกท่านครับ นี่นะครับ รอยเหล่านี้ก็จะหายไป ทา หนาๆหลายๆรอบ สิบถังถังหนึ่งก็ประมาณ ถังสี่พันนะครับถังหนึ่งกันรั่วกันซึมตัวนี้ ก็จะรั่วนะครับข้างบนก็ ก็จะเปลี่ยนน็อตหมด หลังคาจะเปลี่ยนน็อตหมดครับน็อต น็อตแบบนี้ ทาไปก็หายห่วงเลย กบ รอยร้าวพวกนี้ที่น้ำซึมเข้าไปเนี่ยเห็นไหม สิบถังถังหนึ่งก็ประมาณ ถังสี่พันนะครับถังหนึ่งกันรั่วกันซึมตัวนี้ นี่เลยจัดการให้มัน เรียบร้อยไปเลย นะครับ นี่ครับ จะได้หายห่วงหมดห่วง